ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางช่องของเรามีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงสำหรับ สิบสอง ลัคนาราศีมาฝากกันค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในทางโหราศาสตร์ คือ ราหูย้าย ซึ่งแต่ละราศีก็จะได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งทางช่องของเราขอแนะวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี ซึ่งแต่ละราศีควรทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ หนึ่ง ราศีที่ควรจะไปไหว้ขอพรจากพระราหูคือ ราศีกัน พิจิก กุม และมีน ซึ่งราศีที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ได้รับผลกระทบจากการโคจรย้ายของราศีราหูมากที่สุด ซึ่งจะส่งผลต่ออารมณ์จิตใจ และปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบกับชีวิต มีทั้งด้านลบมากกว่า จะมีก็แต่ราศีกุมเท่านั้น ที่มีผลด้านบวกมากกว่าด้านลบการไปไหว้ขอพรจากเทพราหูจะช่วยทำให้ลดผลกระทบในเรื่องแย่ และสามารถอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน และโชคลาภ สอง ราศีที่ควรจะเปลี่ยนกระเป๋าเงินใบใหม่ มาใช้ คือราศีเมษ สิงห์ ตุล กุม และมีน ราศีเมษ ตุล มีน เป็นราศีที่ได้รับผลกระทบจากราหูในเรื่องการเงินมาตั้งแต่ปีก่อน แต่หลังจากราหูย้ายแล้ว การเงินจะเริ่มดีขึ้น ก็ควรเปลี่ยนกระเป๋าเงินใหม่ เอามาไว้ใช้เก็บเงินเสริมดวงการเงินให้ดีกว่าเดิม ส่วนราศีสิงห์ กุม เป็นราศีที่เพิ่งจะได้รับผลกระทบใหม่หลังจากราหูย้ายส่วนราศีสิงห์จะส่งผลเรื่องรายได้และการลงทุน ส่วนราศีกุมส่งผลเรื่องความใจร้อน ใช้เงินเกินตัว แต่ถ้าทำธุรกิจอะไรใหม่ๆจะกลายเป็นมีรายได้ที่ดีเลยทีเดียว ทั้งสองราศีนี้ควรเปลี่ยนกระเป๋าเงินใบใหม่ เพื่อแก้เคล็ดดวงการเงินด้วยก็จะดีขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ สาม ราศีที่ควรที่จะซื้อประกันสุขภาพกับประกันอุบัติเหตุภายในปีนี้ เพื่อแก้เคล็ดคือราศีสิงห์และพิจิก สองราศีนี้จะเสียเงินจากเรื่องสุขภาพ การเจ็บป่วยและความไม่แน่นอนในการดำเนินชีวิต การซื้อประกันล่วงหน้า เป็นการชิงเสียเงินแก้เคล็ดดวงชะตา ที่จะช่วยทำให้ผ่อนหนักกลายเป็นเบา โดยเฉพาะคนอายุยังไม่มาก ทำงานหนักและไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองในเรื่องสุขภาพ ซึ่งช่วงต้นปีหน้าอาจจะยังไม่มีการเจ็บป่วยใดๆ แต่พอเข้าปลายปี หรือหลังราหูย้ายครบหนึ่งปี ปัญหาเรื่องสุขภาพอาจจะเริ่มเกิดขึ้นได้ สี่ ราศีที่ควรต้องแก้เคล็ดด้วยการบริจาคเงินทำบุญช่วยเหลือคน หรือสร้างสาธารณประโยชน์ให้มากๆ คือราศีเมษและราศีสิงห์ สองราศีนี้จะมีปัญหาเรื่องความใจร้อนด่วนได้ และไม่ค่อยระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน และการสร้างหนี้สิน การลงทุน การแก้เคล็ด ด้วยการแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญ สร้างสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือคนอื่น จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะใจร้อนในเรื่องเงินด่วนได้ และลดความโลภในการลงทุนลงได้ในระดับหนึ่ง แต่การทำบุญลักษณะนี้ แนะนำให้ทำบุญบริจาคกับมูลนิธิหรือองค์กร ที่มีการรับรองถูกต้องตามกฎหมาย สามารถออกใบเสร็จหรือใบอนุโมทนา ที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ถึงจะเป็นการแก้เคล็ดที่สมบูรณ์ การทำบุญแบบโอนเงินช่วยเหลือคนทั่วไป ยังไม่ได้การันตีว่าจะเป็นการแก้เคล็ดที่สมบูรณ์ หากเงินที่โอนไปแล้วนั้น ผู้รับไม่ได้นำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของผู้ให้ บุญก็จะยังไม่สำเร็จ ส่วนราศีอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมานั้น การแก้เคล็ดดวงชะตาที่ดีที่สุดคือ การวางแผนท่องเที่ยว เพราะการที่ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งนี้ตามดาวดวงเมือง คนที่ทำงานนั่งที่ออฟฟิศ วันหยุดน้อย หรือคนที่ทำงานต่อเนื่องประจำ ชีวิตแทบไม่เคยเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น จะรู้สึกเบื่อหน่าย และเกิดความผิดพลาดในการทำงานได้ง่าย จนนำไปสู่ปัญหาในการทำงานประจำวัน การแก้เคล็ดที่ดีที่สุดคือ ลางานไปเที่ยว พักผ่อน เดินทางไปในที่ที่ใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ และกลุ่มคนรอบข้าง งดเสพข่าวจากโซเชียล เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเคยทำทุกวัน ไปทำอย่างอื่นที่ไม่เคยลอง และลดละเลิกสิ่งที่กังวลในเรื่องเก่าๆ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ